เอลิน่า ใส่ดากเด้อ <laughs> เออบักหลาใส่กางเกงยีนสิไปเที่ยวบ่ลูก หืม ไปเที่ยวบ่ สิไปเที่ยวสิบ่ลูก ติเฮ้ยใส่กางเกงรอแท้ว่า บักหลาคือใส่กางเกงรอแท้ เออ สิไปเที่ยวไส สิไปเที่ยวไส เฮ้อบักหลาสิไปเที่ยวไสลูก หือ ไปเที่ยวไสกับลูก <laughs> เฮ้ยอะ โอ้ยอะ โอ้อันนี้จะไปเที่ยวครับผม ไปเที่ยวครับผมครับผม
Begynne på p-piller. Du har ikke tatt noe prevensjon etter vi fikk en baby på 4 måneder. Så, men åssen er det? Må vi gå gjennom legen, eller kan du bare
เอลิน่า ใส่ดากเด้อ